เล็กไป มันอยู่เป็นตัวเลยนี่
อันสองอันแล้วแล้วที่เหลือจัดการ โอ้ที่วาง
อืม อืม
อืม
อืม
ตัด ตัด
เรียกวิเดียวไว้ ฮะ
เดี๋ยว กาเอาน้ำถวาย
จะกำวันนี้ไม่ได้นะตัวนี้มันจ้าไว้ เอ๊ะ ตา นู่นตานู่นเอาน้ำมาใส่
โอ้หนูได้เลย
นี่อันหนึ่งปืน คนอื่นจุดได้ไหมนี่ ไหนเอ้าลุกมา ลุกมาจุดอ่ะ จุดจุดได้ลุกมา อ่ะเดี๋ยวให้มัน นี่หนึ่ง มันก็จุดเทียนกัน สู้เทียนไม่ได้ ต้องเอาเทียน เพราะว่าเทียนมันจะมั่นคงกว่า
ค่ะ
อันนี้มันดับดับติดติด
ปลั๊กไฟอยู่ตรงตรงข้างใน
อ้าวนี่เทียนใหญ่เล่มใหญ่นี่
นู่นนู่นอยู่กับลำโพง
เอาเล่มใหญ่
อยู่กับลำโพง
ไฟมัน
ปลั๊กไฟ
เออ ช่วยให้ช่วยบุญบารมีด้วยเสริมบารมีให้แก่ผู้ ที่มีจิตเมตตาศรัทธาต่อวัดเรา
ใครใครอยากขึ้นตรงนู้นไปเลยพี่ชาย
สุดท้ายขึ้นไปเลย
ตั้งขึ้นจุดข้างบน
ตามขึ้นบนเลย ข้างบนแล้ว นี่จะ นี่จะแน่นเนี่ยต้องไม่ต้อง ลงแน่ ไม่ใช่ว่าจะแน่นค้างวัดก็แค่นี้
สุสุเปลี่ยนเป็นไหมเนี่ย เอาเป็นดีกว่า
ใช่
อืม
วัดจะพุทธ แน่น แต่ แต่ตอนนี้ไหน
ยก มันไปยกเนาะ
หน้าหาสมาชิกมาเยอะๆให้ได้ไปถึงยันเป็นยันศาลานู่น
ไม่หรอก
โล
มันมันเป็นยางไงมันก็เลยไหม้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพธิโหติโลวันทังอภิบูชยามิ ข้าพเจ้าพระครูวรรณสารโสพลเจ้าวาดวัดนาครินทร์ตำบลตูมอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเปิด ดวงเปิด ฤกษ์เปิดถึงดวงเปิดถึงบุญเปิดบารมีให้แก่ ญาติโยมทุกท่านขอเอ่ยนามเพียงสองท่านนอกนั้นก็จะเป็นคณะนอกงานสอกฤษรา กิจวัฒน์ นัก โอภาโอภาเนาะ โอภาก็คุณนาย นักงนินเดชาสุธิวนิช พร้อมด้วยสหายสายบุญทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในสายบุญ ของคุณหนึ่งโยมกฤษราและคุณโยมนายนักงนิน ทั้งสองท่านตลอดทั้งคุณแม่ทั้งสองคนที่
มันยางไหม้แล้ว
เดินทางมาร่วมในที่นี้ทั้งผู้ที่อยู่ที่ต่างจังหวัดก็ดีที่ได้เป็นร่วมสายเงาบุญ
เอานั่นจุดเราเทียนเทียนหาเทียน
หลวงพ่อในนามพระครูวรรณสารโสพลขอคุณเปิดโอกาส ตามธรรมเนียมว่านับเปิดถึง พุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิโสทายิ จักรวาลังนิพพานังรังบุโตวิสุภนะเปิดฟ้าโมเปิดดินเปิดเปิดสายสิญตาเปิดสมุทรสาครยะเปิดอากาศเปิดโดยพระธรรมจักรปวัตนสิทธิจักขุงอุตปาทิจนังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชาอุตาเทอโลโกสัสโตเทเวนโตทิปจุงวิโสทายิพุทโธเปิดปล่องธโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิดสำเร็จสำเร็จ พุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิจักรวาลังนิพพานังรังกุโตวิโสภควา หน้าเปิดฟ้าโมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญจน์เปิดสมุทรสาครยะเปิดอากาศเปิดโดยพระธรรมจักรปวัตติจัก กุงตปาทิจนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิปัญญาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิสงัดงเนโตเทเวนโท ที่ปัจจคุงวิโสตยิพุทโธเปิดปล่องธรรมโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิดสำเร็จสำเร็จ พุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสตยิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสตยิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสตยิจักวาลังนิพพานัง อรังพุทโธยิปโตภควานะเปิดผ้าโมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญตาเปิดสมุทรสาครยะเปิดอากาศเปิดโดยพระธรรมจักรวสิทธิจักขุงมุตตปาทิจนังมุตตปาทิ โลโกตปาเทสหัสโตเทเมโทเทมโกโยติงอิกะวิเกพุทธะสังมิโลกะวิกุงทู พุทธังบังเกิดเปิดจึงโลก กาวิกุงทูธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูจักรวลังนิพพานังพุทโธโยกันนะเปิดฟ้าหมูเปิดดินเปิดสสินตาเปิดสมุทรสาคร อย่าเปิดอากาศเปิดเลยพระธรรมจักรวสิทธิจักขุงมุตตปาทินังมุตตปาปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาเทโลโกปสังสติวันโตยงโยที่พุทโธเปิดลองสมุทรเปิดช่างสังโฆเปิดเปิดสำเร็จสำเร็จ ข้าพเจ้าพระคุณสารสุพลเจ้าวาดบ้านนาครินทมนตุมเพื่อพระพุทธจังหวัดศรีสะเกษขอราธนา พุทธบารมีสามสิบพระนาสสิทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานไปละมักจึงกว่าไม่กรดเป็นหินไม่ทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชาพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพอนุภาพพระโพธิสัตว์อนุภาพพระเจกพุทธเจ้าน้เจ้าแปดหมื่นสี่พันองค์โปรดได้ทรงพลังอันคลังและ ไม่ยังยังตัวข้าพเจ้าคุณสารโสกงพลเจ้าวัดวนักกริญญนำภิกงที ในครั้งนี้และขออาราธนาดวงจิตดวงวิญญาณหลวงปู่ตาอุปชานนท์แม่เขียวพ่อขาว เท่าเทพไวทัศน์ รักษาวัดนาครินทร์พระแม่ธรณี นางวัดที่รักษาวัดนาครินทร์แห่งนี้รับเช่าและก่อสร้างการกุศลร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะ ได้ทำอย่างนี้เกิดพลังอันขลังและศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการที่ญาติและเงโยม ในสายเงาบุญของนางสาวอิสรา กิจวัฒนะโอกงภานาย นักงนิต นินเดชานุ เดเดชาสุทธิวานิช พร้อมด้วยคณะสายบุญทุกๆท่านตั้งใจแล้ว ในสิ่งที่ดีๆก็ขอให้สำเร็จทุกคนทุกท่านณเปิดบุญหมู่เปิดบารมีพุทธเปิดวัฒนธรรมเปิดจังจิตยะเปิดจังธรรมเปิดจังโลกครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธาคุงยะยะทาคุงพุทธโมคุงนะ ยะเปิดกรรมดีทาคุงเปิดจังโลกยะเปิดนะยะ ยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย เข้ามาสู่จิตวิญญาณของคณะสายบุญ
ปิดไฟ
ไปดิ
นางสินางสาวกฤษราก็ดีนายนะนิกก็ดี
ถาม
ในปัจจุบันนี้
ถามหลวงอาว่าปิดไฟตรงไหน
ด้วยนะโมพุทธยะยะทาพุทธโมกุงานะ พุทธัง นะมะปะทะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังมิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปิดไฟดิ
ขออำนาจ
ถามหลวงอาตอบว่าปิดไฟตรงไหน
บารมีพระรัตนตรัยโปรดได้เมตตาช่วยเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีเมตตาบารมี ปัญญาบาร
ถามหลวงอาว่าปิดไฟตรงไหน
มีและบารมี
ตรงต้นไม้
ปัญญาปริวัฒนาบารมีวาสนาบารมี
เดี๋ยวเรามาชม
และบารมีของทุกคนทุกภพทุกชาติ
เดี๋ยวเรามาชมพระ
ให้ได้มารวมกันอยู่ณปัจจุบันชาตินี้และขอพลังบารมีของท่านทั้งหลายจงมาสู่ตัวสู่ตนของญาติโยม
บารมีองค์ พระปฐมเรืองแสง
ในสายบุญนี้ทุกคนทุกท่านประกาศเตือนพุทธัง ถ้าเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดบุญเปิดบารมีเปิด
ปิดไฟก็ไม่ดังเลยเนาะ ไม่
สรุปไฟไหม้ไม่ดัง
วาสนาเปิดโชคเปิด
ไม่ดังก็ปิดไฟไง
ลาภ
อา
ให้แก่คณะสายบุญนี้โดยทั่วกันถึงกันประกาศเชิญพุทธังสำเร็จธรรมังสำเร็จสังฆังสำเร็จ
ใช่ อันนี้ไม่ดับ
มันดับบ่เครื่อง
เครื่องดับแล้วปิดไฟ
ก็ปิดไฟไง
ปิดไฟบ่
ไฟ ถ้าไฟนี่ดับแจ๋วเลย
ไฟนี่สวยนะ
รีโมทมันก็มี
ครับไฟสวย
หลวงพ่อก็ไม่ต้องใส่ไมค์
ต่อไปก็ นั่งพวกเรานั่งเก้าอี้
ครับ
นั่งพระสวดก็ยังไม่รับศีลน้อยยังไม่ไหว้พระ
ยังไม่ไหว
อันนี้หลวงพ่อว่าก่อนเอง นะ
ไหว้พระรับศีล
ก็หลวงพ่อ เปิด โอมพเนตรวิเศษชาจากขุจันตาเจียวหาจติพุทธอุตตะคเรจตังสหัสเนโตเทเวนโตทิปะเจกุงวิโสเตยิพุทโธเปิดหลังธโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิด โอมพเนตรวิเศษชาจากขุจันตาเจียวหาจติพุทธ โอมพเนตรวิเศษชาจักขุจันตาเจียวหาจติพุทธอุตตะคเรจตังสหัสโตเทเวนโตทิปะเจกุงวิทิกาวิติพุทธสังมิโลกาวิติงทูพุทโธเปิดหลังธโมเปิดช่องสังโฆเปิดสังโฆเปิดโอมพเนตรวิเศษชาจักขุจันตาเจียวหาจันติพุทธอุตตะคเรจตังสหัสโตเทเป็นตัวเทียบอยู่วิเศษอี จากมายิพุทโธเปิดหลังธโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิด สำเร็จสำเร็จ สาธุทุกคนให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สาธุ ไหว้พระ ดังๆหน่อยเทวดาจะได้ยิน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ไม่ไม่
อะไรนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามาภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระม มิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวร
คอยดูไฟเห็นไหม มันจะมีอันที่มันลุกเยอะๆเห็นไหม
อทินนาทานาเวระมณี
อืมนู่นนู่น
เออ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
คอยดับนะ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาทรายมาแล้ว
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาจัฏฐานา
ดูนะว่ามันไหม้
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะพุทธิยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
เอาไง จะ จะจะรำตอนไหน ถามก่อนมันจะไม่
หลัง
หลัง
หลังทำอันนี้เสร็จ
ลำหลังสวดครับหลวงพ่อ
หลังสวดถ้าสวดก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเยินเยอะใช่ไหม
สวดก็ไม่ต้อง
สวด
ยูโรดูไฟนะคะ
เยินเยอะ
แล้วก็
ตรงตรงนั้นปล่อยไหม้เลยแต่ตรงตรงไม้อะต้องดับ
ปริมัติมิง อัตมิงมงคลด้วย
เออ เตรียมทรายไว้ อย่าเอาอย่างอื่นดับเอาทราย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัมพุทเตอา ทวีสัญจตวาตสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกตาสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะอุตรสเตอาตจาตาลีสสหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต
เลี้ยวขวา ขยับให้หนูนิด มองไม่เห็นชัด อืม พอพอพอ
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสัสวากขาตาเสวเตนิทานโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลกีติโนนะโมโอมาตยาราคาสารตนาตยาสาสาตุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวะตุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาทันตุปัตตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตนะวินิโหมิเตชวาเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนาภูชาจะปูชนิยานังเอตัมมังคลโมตามังปฏิรูปเตสวาโสจะภูเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลโมตามังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตามังมาตาปิตุปาทานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลโมตามังทา นันจะธรรม
จริยา
จยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตามังอารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอา
ปมาโตจะตัง
เวสุเอตัมมังคลมุตตามังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตามังคันติจะโสวจา
ตตาสมนานันจะทัส
สนังกาเลนะธัมมาสกาจาเอตัมมังคลมุตตามังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชัง
เขมังเอ
ตัมมังคลมุตตามังเอตาทิสานิกาตวานาสาพันธมาปราชิตาสาพันธโสติง
คันชันติตันเตสัง
มังคลมุตตมันติยังกินเจวิตังอิตวาอุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิตัมปิพุทเต
รัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยตาจักาสักยามุนีสมาหิโต
นะเตนะธัม
เมนะสมาติกินติตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตุยังพุทธเสโส
ปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชาติตัมปิตัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาตา
ตังปสัต
ตาจาตาริเอตานิยุคานิโหติเตตาขินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุตินานิมหาปลานิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเต
นะสัจเจนะสุวัติโห
ตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนนิกามิโนโกตมสาสนังหิเตปาติปาตาอมตังวิไคหลาตามุตานิปุติง
ปุญจมานาอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเต
นะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตายติเกภวาสมิงเตขีนปีชาอวิรุณ
จันตานิ
ปันติติรายตายัมปฏิโกอิตัมปิสังเครัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราจะเสมานากิเต
สมันตา
สัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธาชาลปริเกเต ราคันตุสุราคันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น
กำแพงแก้ว
ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราจะเสมานาปิเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิธรรมาชาลปริกิเต ราคันตุสุราคันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราจะเสมานาปิเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิ
ปัจเจกพุทธ
ธาชาลปริเกเต ราคันตุสุราคันตุมัสเมงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น
กำแพงแก้ว
ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตา รา